สวัสดีครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราตื่นเต้นทุกครั้งเวลาดูมวยปล้ำก็คือเหตุการณ์เซอร์ไพรส์ต่างๆใช่ไหม และหนึ่งในเซอร์ไพรส์ที่ทำให้รู้สึกขนลุกขนชันพอๆกับเวลาที่เห็นใคร return มาเนี่ยก็คือการหักหลังเนี่ยแหละครับ การหักหลังคือจุดพลิกผันของเนื้อเรื่องทำให้เรื่องราวเข้มข้นขึ้นมากๆผู้ชมก็จะตื่นเต้นกันสุดๆว่าเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์หักหลังเกิดขึ้นแบบเยอะใช้ได้เลยนะครับ มีทั้งที่เป็นแบบเซอร์ไพรส์เล็กๆพอพอจะเดาได้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันต้องตีกันแน่ๆจนไปถึงเซอร์ไพรส์แบบเบิ่มๆว่าเฮ้ยไม่เคยคิดฝันมาก่อนเลยนะเนี่ย และนี่คือห้าการหักหลังที่พีคที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง The Miz กับ Logan Paul เป็นธรรมดาของโชว์บิ๊กเบิ้มอย่าง WrestleMania นะครับที่มักจะมีการเกณฑ์เซเลบคนดังให้มามีส่วนร่วม ส่วนหนึ่งก็หมายถึงการขึ้นปล้ำมานะ WrestleMania ครั้งที่ สามสิบแปด ที่ผ่านมาก็เลยมีเซเลบคนดังในเดินกันยั่วเยี้ยเต็มโชว์ไปหมดไม่ว่าจะเป็นจอห์นนี่น็อกวิลแพทแมคกาฟี่หรือว่า Logan Paul WrestleMania ครั้งที่ สามสิบแปด คืนแรก The Miz กับ Logan Paul จับคู่กันเพื่อเปิดศึกกับคู่พ่อลูก Mysterio นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนสูตรสำเร็จของแมตช์ที่มีเซเลบมาร่วมปล้ำมานะคือจะถูกยัดเข้ามาในแมตช์แท็กทีมเพื่อให้มีนักมวยปล้ำอาชีพเนี่ยคอยประคองแมตช์เหมือนที่เกิดขึ้นกับแบดบันนี่ใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบเจ็ด วันนั้น Logan Paul ทำผลงานได้เหนือความคาดหมายมากๆจนเอาชนะทีมพ่อลูก Mysterio ได้สำเร็จ แต่หลังจากที่แมตช์จบลง The Miz ที่ตอนแรกจับคู่กันอยู่ดีๆก็จัดการหักหลัง Logan Paul ซะงั้น อารมณ์ประมาณว่าเซเลบอย่างแกเนี่ยอย่าได้เหิมเกริมมาแย่งสปอตไลท์จากซุปตาร์อย่างข้านะโว้ย สิ่งที่เกิดขึ้นนำไปสู่ความบาดหมางระหว่างทั้งคู่ทันทีครับ โดยในเวลาต่อมาเนี่ย Logan Paul ก็เซ็นสัญญาเป็นนักมวยปล้ำ WWE เต็มตัวก่อนจะขึ้นปล้ำแมตช์เดี่ยวเปิดซิงกับ The Miz ในศึก SummerSlam ซึ่ง Logan Paul ก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้และเป็นอีกครั้งที่ทำผลงานได้น่าประทับใจจริงๆ MVP กับ Bobby Lashley ในช่วง Road to WrestleMania ที่ผ่านมาเป็นช่วงที่โอโมสเข้าโหมดร่างทองสุดๆเพราะตอนนั้นไล่ขยี้ทั้ง Apollo Crews Commander Azeez แล้วก็ Viking Raider เก็บแต้มเรียกโมเมนตัมแบบรัวๆ สาเหตุก็เพื่อรอไฟกับ Bobby Lashley ที่หายเจ็บกลับมาทันขึ้นปล้ำใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบแปด แบบพอดีๆนั่นเองครับ ทั้งคู่เจอกันในคืนที่สองของ WrestleMania ผลการปล้ำเป็นพี่สิงห์คะนองนาที่เอาชนะไปได้นะครับ ถือเป็นสิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆพอสมควรนะว่าทำไม WWE เลือกหยุดสถิติไร้พ่ายของน้องเร็วเหลือเกิน แต่ความจริงก็คือสมาคมมีแผนอื่นรออยู่ครับ เท้าความไปก่อนหน้านั้นนิดนึงพี่สิงห์คะนองนาจะมี MVP ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการให้นะครับ ซึ่ง MVP ก็ MVP สมชื่อจริงๆเพราะนี่คือคนที่เข้ามาชุบชีวิตพี่สิงห์คะนองนาเลยก็ว่าได้ แต่ว่าตอนที่พี่สิงห์คะนองนากลับมาเปิดศึกกับโอโมสก่อน WrestleMania เนี่ยตอนนั้นไม่ได้มี MVP คอยทำหน้าที่เป็นผู้จัดการให้นะครับ และแล้วก็เกิดเหตุการณ์สุดช็อกในศึก RAW หลัง WrestleMania จนได้ เมื่ออยู่ๆ MVP ก็จัดการหักหลังพี่สิงห์คะนองนา ทั้งต่อยทั้งกระทืบ แล้วก็ย้ายฝั่งไปอยู่กับโอมอสเฉยเลย โดยมีส่วนทำให้น้องเอาชนะพี่สิงห์คะนองนาในศึก WrestleMania Backlash ได้ด้วยนะครับ ก่อนที่ทั้งสองหน่อจะมาโดนพี่สิงห์คะนองนาเก็บเรียบในศึก Hell in a Cell แบบแพ็คคู่ Judgment Day กับ Edge ข้อนี้อาจจะต้องเท้าความยาวนิดหนึ่ง โดยเริ่มตั้งแต่ตอนที่อยู่ๆ Edge ก็เข้าสู่ด้านมืด และเปิดศึกกับ เอ เจ Styles ใน WrestleMania ผลเป็น Edge ที่เอาชนะไปได้นะครับ หลังได้รับความช่วยเหลือนิดหน่อยจากว่าที่ลูกสมุนคนแรกอย่างดามเมนพีซ โดยแก๊งของทั้งคู่มีนามว่า Judgment Day การเปิดศึกระหว่าง Edge กับ เอ เจ ยังคงดำเนินต่อไป โดยในศึก WrestleMania Backlash ตัวป่วนอย่างดามเมนพีซเนี่ยถูกกระทืบไปซะก่อน ก็เลยยุ่มย่ามในแมตช์ไม่ได้อะนะ แต่หารู้ไหมว่า Edge ยังมีสมาชิกใหม่ที่รอเปิดตัวเพื่อคอยช่วยเหลืออยู่อีกคนนึง คนคนนั้นก็คือเรียริปลีย์ทำให้ เอ เจ ต้องพ่ายไปอีกครั้ง เท่ากับว่าตอนนี้ Judgment Day มีสมาชิกสามคนแล้วนะ แต่ยังนะยังไม่จบ เอ เจ ที่ไม่สามารถสู้แบบตัวต่อตัวได้ต่อไป ก็ไปดึงฟินแบลเลอร์ที่กำลังมีปัญหากับ Judgment Day รวมถึงลิฟมอร์แกนเข้ามารวมทีมเพื่อร่วมสู้ แต่ฝั่งของ เอ เจ ยังพ่ายในศึก Hell in a Cell เหมือนเดิม ในศึก RAW คืนถัดมา Edge ก็ได้ทำการเปิดตัวสมาชิกใหม่ของ Judgment Day โดยสมาชิกป้ายแดงที่ว่าก็คือพี่ฟินที่เพิ่งจะไฟกันมานั่นเองครับ พอขึ้นมาบนเวทีปุ๊บ ทั้งสองฝ่ายก็มีการจับไม้จับมือกัน ก่อนที่ Edge รวมถึงคนดูจะต้องช็อก เพราะท่านหัวหน้าแก๊งโดนสาบาทาจากทั้งสมาชิกเก่าและใหม่แบบครบทุกฝ่าเท้าเลยครับ ถูกอับเปหีออกจากแก๊งไปแบบงงๆ ทั้งๆที่ไม่เคยมีประเด็นอะไรในแก๊งกันมาก่อนเลย Sami Zayn กับ Kevin Owens ข้อนี้จะว่าหักหลังก็ไม่เชิงนะ เพราะช่วงนี้ทั้งคู่ก็ไม่ได้รักอะไรกันเป็นพิเศษด้วย แต่เป็นเหตุการณ์ที่ชวนช็อก และน่าจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้เกิดอะไรพีคๆในอนาคตเพิ่มเติมแน่นอน โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในศึก Survivor Series War Game นะครับ ซึ่งเป็นศึกที่ Sami Zayn เนี่ยถูกตั้งคำถามเรื่องความจงรักภักดีต่อแก๊งบัตรไลน์อย่างจริงจัง เพราะบัตรไลน์คือแก๊งที่มาในธีมวงตระกูล ดังนั้นถ้าอยากที่จะอยู่แก๊งนี้และเป็นที่ยอมรับเนี่ยก็ต้องพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ก่อนหน้านี้เส้นทางของ Sami Zayn กับแก๊งบัตรไลน์ก็ค่อนข้างจะราบรื่นนะครับ ถ้าไม่นับที่โดนเจเหม็นหน้าเป็นพิเศษนะนะ จนเพื่อนรักที่ซีปึกกันมาอย่างยาวนาน อย่าง Kevin Owens เนี่ยเข้ามาขวางทางแก๊งบัตรไลน์นั่นแหละครับ เค โอ พยายามเตือนสติเพื่อนรักด้วยการบอกว่าเชื่อ master ด้านการหักหลังคนนี้สิ ชิงลงมือก่อน ก่อนที่พวกมันจะทำกับนาย ซึ่งก็ทำให้ Sami Zayn คิดหนักทีเดียวนะ แต่ว่าสิ่งที่สองเพื่อนซีคุยกันเนี่ย ดันมีเจแอบฟังอยู่ด้วย ก็เลยเอาสิ่งนี้ไปบอกโรมัน สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ท่านแคลงใจในตัวของ Sami Zayn หนักมาก สถานการณ์บีบบังคับให้ Sami Zayn เนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองในแมตช์ WarGames ให้ได้ Sami Zayn ก็เลยตัดสินใจเข้ามาเบรกการนับของกรรมการ ในขณะที่ เค โอ กำลังจับกดโรมันเรนนะครับ ก่อนจะทำการล้วงแหนมตุ้มจิ๋วเพื่อนซีต่อด้วย Helluva Kick นำร่อง เพื่อให้เจในกระโดด splash มาทับอีกดอกหนึ่งทำให้แก๊ง Bloodline เป็นฝ่ายชนะในที่สุด อย่างที่ทราบกันนะครับว่า เค โอ นั้นขึ้นชื่อลือชาเรื่องการหักหลังชาวบ้านมาแต่ไหนแต่ไร คริสเจริโก้ก็โดนมาละ นิวเดย์ก็โดนมาละ หรือตัวของ Sami Zayn เองเนี่ยก็เคยโดนมาแล้วเช่นกัน พอคราวนี้อยากกลับตัวกลับใจ ย้ายฝั่งมาเป็นคนดี เพื่อนซีก็ดันถลำลึก ถูกด้านมืดครอบงำจิตใจมากจนเกินไป เค โอ ก็เลยตกเป็นฝ่ายโดนหักหลังเองบ้าง ก็ต้องมาดูกันนะว่าเนื้อเรื่องของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไป ส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีอะไรที่พีคกว่านี้รออยู่แน่นอน โดมินิกกับ Rey Mysterio จะว่าไปเนี่ยข้อนี้เป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาจากข้อของ Edge กับ Judgment Day เลยนะครับ โดยหลังจากที่โดนขับไล่พร้อมกระทืบจนน่วม Edge ที่หายหน้าไปพักหนึ่งก็ return มาเปิดศึกกับแก๊ง Judgment Day ต่อทันที โดยมีคู่พ่อลูกมิสเทริโอเนี่ยเป็น backup ในศึก RAW เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม มีแมตช์ชิงแชมป์ tag team ระหว่างดิอูโซกับทีมมิสเทริโอเกิดขึ้นนะครับ โดยหลังจากที่ฝั่งพ่อลูกมิสเทริโอพ่ายไป แก๊ง Judgment Day ก็ขึ้นมามอบสากบาทาให้แบบทันท่วงที เดือดร้อน Edge ต้องออกมาช่วย แต่ไม่รู้ว่าช่วยอีท่าไหนนะ spear ผิด ดัน spear ใส่โดมินิกเนี่ยเฉยเลย วันเวลาผ่านไปจนถึงศึก Clash at the Castle ในเดือนกันยายนอย่างรวดเร็วนะครับ วันนั้น Edge กับเรย์มีโปรแกรมจับคู่กันเพื่อเจอกับแก๊ง Judgment Day ที่นำโดยฟินแบลเลอร์กับดาเมนพีซนะ ผลการปล้ำ Edge กับเรย์เป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ แต่ระหว่างที่กำลังฉลองกันอย่างชื่นมื่น และกำลังเคลียร์ประเด็นความบาดหมางกันเนี่ย อันเนื่องมาจากอุบัติเหตุ spear ผิดที่ว่านะ โดมินิกก็จัดการทำลายคลังแสงของ Edge พร้อมกระทืบพ่อของตัวเองแถมไปด้วยอีกศพหนึ่งและย้ายฝั่งไปอยู่กับ Judgment Day ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำเอาแฟนๆในช็อกกันทั้งบางเลยนะ แม้ว่าจะรู้อยู่แก่ใจว่าไม่วันใดก็วันหนึ่ง พ่อลูกคู่นี้ต้องหันมาตีกันเองแน่นอน แต่พอเหตุการณ์ที่ว่าเกิดขึ้นจริง มันก็อดเซอร์ไพรส์ไม่ได้อะนะ อาจจะมาจากความที่มันไม่ใช่การหักหลังระหว่างเพื่อนที่เกิดขึ้นโดยทั่วไป แต่มันคือการกระทืบพ่อบังเกิดเกล้ากันเลยทีเดียว และนี่คือ ห้า การหักหลังที่พีคที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ นี่น่าจะเป็นคอนเทนต์รวมเรื่องราวรอบปี สองพันยี่สิบสอง คลิปสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะกลับเข้าโหมดเดิม คือถ้าไม่มีเหตุการณ์ปัจจุบันที่น่าสนใจ ก็จะหยิบเนื้อหาที่ดูเข้าท่าในอดีตมาทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ